โม อมีนาท้องตอนไหน ถ่ายคลิปอุ้มท้องใหญ่กับแฟนสาวหล่อชาวเน็ตถามกันรัวๆทำเอาแฟนๆตกใจกันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวโม อมีนาที่ล่าสุดนั้นได้ลงคลิปคู่กับแฟนสาวหล่อนอกวงการโชว์ความหวานกันแบบกรุบๆแต่ที่ทำเอาสะดุดตาคงหนีไม่พ้นจังหวะที่โม อมีนาใส่ชุดคลุมท้องหันมาอวดท้องใหญ่พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่างงอะดิงานนี้นอกจากยอดคนดูจะพุ่งเยอะไปถึง 3 ล้านกว่าวิวแล้วชาวเน็ตต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แสดงความยินดีกันสนั่นทั้งตั้งคำถามว่าพี่โมท้องหรอคะท้องตอนไหนคะงงแต่ยินดีด้วยนะคะงงเลยแต่ยินดีด้วยนะคะซึ่งต่อมาไม่นานก็ได้มีคนเข้ามาเฉลยแทนว่าไม่น่าจะท้องนะคะเราเพิ่งเจอพี่เขาที่สนามบินเมื่อต้นเดือนนี้เองตัวจริงสวยหุ่นดีมากๆน่าจะถ่ายละครนะคะแม้ดีนะคะที่มีคนเข้ามาเฉลยให้ไม่งั้นก็งงสิคะแต่จะว่าไปแล้วเมื่อสาวโมอยู่ในชุดคลุมท้องก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะภาพจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมภาพของเธอพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ